สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูบีศรีวิมลนักสอนโรงเรียนสันมหาพลวิทยาค่ะ
ครูอ้อนะคะ สุนทรีสมคำโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อยค่ะ
ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพบกับกิจกรรมที่ สิบเอ็ด STEM and STEAM for Kids ค่ะครูอ้อคะ STEM and STEAM นี่เกี่ยวข้องกับบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยยังไงบ้างคะ
ค่ะ STEM และ STEAM นะคะ เป็นแนวทางการจัดการเรียนการสอนนะคะ ซึ่งมีกิจกรรมที่จะให้เด็กนะคะ เกิดกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ การสืบค้น การทดลอง การค้นคว้านะคะ ศึกษาข้อมูลนะคะ จนเด็กเกิดองค์ความรู้ด้วยตนเองค่ะ มันก็เหมือนกับกระบวนการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะคะ ในกระบวนการสืบเสาะนั่นเองค่ะ
ค่ะ และ STEM and STEAM นะคะ ก็คือ STEM จะประกอบด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ค่ะ ส่วน STEAM จะประกอบด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ ศิลปะ และคณิตศาสตร์ค่ะ เราจะเพิ่มศิลปะเข้ามานะคะ ในส่วนของวิทยาศาสตร์ก็จะประกอบด้วยสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ เป็นการสังเกต การสืบค้นกระบวนการง่ายๆค่ะ
ค่ะ ส่วนเทคโนโลยีนะคะ ในระดับปฐมวัยก็หมายถึงการใช้สื่อวัสดุอุปกรณ์นะคะ อย่างเช่นกรรไกรนะคะ ปืนกาวใช่ไหมคะ รวมถึงการสืบค้นข้อมูลในคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับสำหรับวิศวกรรมนะคะ ก็จะประกอบด้วยกระบวนการออกแบบค่ะ เราจะให้เด็กร่างแบบขึ้นมาก่อน แล้วก็เป็นการกระบวนการสร้างแบบตามที่เด็กๆได้ร่างไว้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เด็กก็จะได้นวัตกรรมขึ้นมาเป็นชิ้นงานของตนเองนะคะ ส่วนคณิตศาสตร์นะคะ ก็หมายถึงการเรียนรู้ในด้านของจำนวนตัวเลขนะคะ การจับคู่ขนาดค่ะ
เอ๊ะแล้ว STEM กับ STEAM แตกต่างกันอย่างไรคะ
แตกต่างกันตรงที่ตัว A ใช่ไหมคะ ศิลปะนะคะ ศิลปะในสตรีมนั้นนะคะ ของระดับปฐมวัยนะคะ ก็หมายถึงการทำกิจกรรมทางศิลปะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปั้นนะคะ การวาดภาพระบายสีนะคะ หรือว่าการเล่นกับสี ไม่ใช่แค่นี้นะคะ กิจกรรมทางศิลปะในระดับปฐมวัยนะคะ ก็อย่างเช่น การส่งเสริมให้เด็กเกิดกระบวนการเรียนรู้นะคะ ในการคิดสร้างสรรค์ค่ะ ในการสร้างผลงานขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะคะ ดังนั้นตัว A จะไม่ได้หมายรวมถึงแค่งานศิลปะการวาดภาพ การระบายสีเท่านั้นนะคะ แต่หมายถึงการส่งเสริมกระบวนการคิดสร้างสรรค์ของเด็กค่ะ ซึ่งการพัฒนานะคะ เด็กปฐมวัยจะต้องพัฒนาทั้งด้าน ไอ คิว แล้วก็ด้าน อี คิว นะคะ ซึ่งอยู่ในตัว A ศิลปะนั่นเองค่ะ
ค่ะ และสำหรับกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะได้มาทำกิจกรรมแพรขนไข่ไดโนเสาร์ค่ะ เอ๊ะ แล้วแพรขนไข่ไดโนเสาร์นี่เกี่ยวข้องกับ STEM ยังไงคะ เกิดอะไรขึ้นคะครูอ้อ
ค่ะ มาจากปัญหานะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าเกิดสถานการณ์น้ำท่วมค่ะ น้ำท่วมป่านะคะ แม่ไดโนเสาร์นะคะ อ่าเกิดไข่จำนวนมากเลยนะคะ ดังนั้นเราจะต้องช่วยแม่ไดโนเสาร์นะคะ ขนไข่นะคะ โดยที่เราจะต้องสร้างแพนะคะ ให้สามารถลอยน้ำได้ และขนไข่ให้อยู่บนแพได้อย่างที่ไม่ตก แล้วก็ไปสู่เกาะได้อย่างปลอดภัยทั้งแม่ทั้งไข่นะคะ ค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามีไดโนเสาร์และก็ไข่ไดโนเสาร์มาแล้วนะคะส่วนสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
วัสดุอุปกรณ์นี้นะคะ ก่อนอื่นคุณครูนะคะ จะต้องให้เด็กไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์มาจากบ้านก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเหลือใช้เศษวัสดุต่างๆ ที่ทางบ้านนะคะ ที่ทางบ้านของเด็กๆมีอยู่ อาจจะร่วมกับผู้ปกครองนะคะ ในการจัดเตรียมเพื่อนำมาโรงเรียนนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ คุณครูจะจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์เพิ่มขึ้นให้กับเด็กๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ กิจกรรมนี้นะคะจะส่งเสริมให้เด็กเกิดสมรรถนะในการเรียนรู้นะคะ แต่คุณครูเองก็ต้องมีสมรรถนะเหมือนกันนะคะ ในการกระบวนการจัดกิจกรรมในการเตรียมความพร้อมนะคะ แล้วก็การเตรียมวัสดุอุปกรณ์รวมถึงการแก้สถานการณ์ปัญหาต่างๆนะคะ การช่วยเหลือนะคะ การ support เด็กด้วยนะคะค่ะ เราลองมาช่วยกันออกแบบก่อนดีไหมคะ ว่าเราจะใช้วัสดุอุปกรณ์ ต้องเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้เท่านี้นะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะต้องมีการออกแบบค่ะ เด็กๆจะช่วยกันออกแบบจากวัสดุอุปกรณ์ที่มีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่น เราจะแบ่งเด็กออกเป็นกลุ่มก่อนนะคะ หลังจากแบ่งกลุ่มเด็กแล้ว เราจะให้เด็กวาดภาพออกแบบ โดยใช้วัสดุวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่นะคะ ในการร่างภาพแบบก่อนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ กระบวนการกลุ่มนะคะ เป็นกระบวนการที่ควรส่งเสริมในระดับเด็กปฐมวัยอย่างมากเลยนะคะ เพราะจะทำให้เด็กเนี่ยสามารถร่วมกิจกรรมในสังคมได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเป็นการปูพื้นฐานด้วยนะคะ ถ้าเผื่อเราไม่ส่งเสริมให้เด็กเกิดการเรียนรู้กระบวนการกลุ่มตั้งแต่เด็กปฐมวัยเนี่ย เด็กอาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์หรือว่าระเบียบวินัยในเวลาทำกิจกรรมกลุ่มในระดับที่สูงขึ้นก็ได้นะคะค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้วาดภาพออกแบบแพรสำหรับขนไข่ไดโนเสาร์แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่สร้างแพรตามแบบที่เด็กๆได้วาดขึ้นค่ะ แต่ตอนนี้นะคะทางเราได้เตรียมสร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อเป็นการย่นระยะเวลานะคะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น ค่ะคุณอ้อคะช่วยถือ
อันนี้เป็นแบบนะคะที่คุณครูแล้วก็เด็กๆนะคะ มีทั้งคุณครูแล้วก็เด็กค่ะ ในการออกแบบไว้นะคะ แล้วก็ประดิษฐ์สร้างขึ้นจากวัสดุที่มีนะคะค่ะ มีแพรหลายรูปแบบเลย
เราจะมาทดลองหนึ่งอันนะคะ ก่อนอื่นขอเป็นตัวเล็กก่อนนะคะ เพราะว่าภาชนะของเราค่อนข้างจะเล็กนิดนึงนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
เราจะทดลองกันเลยนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้เคยทดลองนะคะ ทดลองเริ่มแรกในการลอยน้ำเลย โอเค ทรงตัวอยู่ได้ค่ะ มีเอียงนิดหน่อยนะคะ
อ่า
มีเอียงนิดหน่อย อ่า
ตอนนี้ขอออกมาเพื่อที่จะวางไข่ไดโนเสาร์ก่อนนะคะ
อ่าอ่า
เอาออกมาข้างนอกก่อนนะคะ อ่ะตอนนี้เราแม่ไข่ไป ไดโนเสาร์ตัวแม่ไม่ต้องไปเนาะเพราะว่าแม่ไดโนเสาร์เนี่ย <laughs> เดินผ่านน้ำได้นะคะ ตอนนี้เราจะเอาไข่ของไดโนเสาร์นะคะ ใส่เข้าไปเพื่อที่ให้แม่ไดโนเสาร์เนี่ยช่วยนำไข่ไปให้พ้นจากน้ำท่วมนะคะ
โอ้
โอ
จะได้ไหม้คะครูบีขา
เยอะมากเลยค่ะอ่าคิดว่าจะลอยน้ำได้ไหมคะ
อ้อ
เรามาลองดูพร้อมกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
มันเอียงนะคะ สาเหตุที่มันเอียง
ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นหากเกิดการทดลองแล้ว มีข้อผิดพลาดนะคะ เราจะต้องให้เด็กๆนำมาปรับปรุงแก้ไขในผลงานนั้นค่ะ
ค่ะ และเด็กๆก็จะต้องเกิดการวิเคราะห์ด้วยนะคะว่าสาเหตุที่เอียงแล้วจมน้ำนั้นเป็นเพราะอะไรนะคะ ถ้าเผื่อครูอ้อวิเคราะห์แล้วนะคะ สาเหตุมาได้หลายอย่าง นั่นก็คือเห็นไหมคะ ทุ่นที่อยู่ข้างล่าง ใช่ไหมคะ มันเป็นขวด ขวดนมเปรี้ยวนะคะ ด้านนี้คือด้านที่เปิดฝา และด้านนี้ก็คือด้านก้นมัน เห็นไหมคะ เวลาวางนะคะ อ่า รูปทรงของขวด ที่ได้เป็นด้านฝาเนี่ย มันจะเล็กใช่ไหมคะ ปริมาตรหรือว่าเนื้อ เนื้อที่ใช่ไหมคะ มันก็จะเล็กกว่าด้านที่อยู่ด้านก้นใช่ไหมคะ อันนี้อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ เรืออาจจะทรงตัวไม่ได้ในระดับเดียวกัน เอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง สองก็คือปริมาณไข่ ปริมาณไข่ที่วางลงไปเกลี่ยเท่ากันไหมใช่ไหมคะ แต่เริ่มแรกแล้วเนี่ยที่ครูอ้อวางก็คือว่าเรือมันมีเอียงอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันเอียงมันไม่ได้เป็นระนาบเดียวกัน ดังนั้นการวางไข่มันก็มีส่วนเหมือนกันนะคะ ในการที่จะให้เด็กเนี่ย วางยังไงให้มีระดับเท่าเทียมกันนะคะ ดังนั้นเด็กก็จะเกิดกระบวนการคิดค่ะ อย่างครั้งเนี้ย เด็กทำแล้วเรือล่ม เด็กก็ต้องนำกลับไปแก้ไขปรับปรุงนะคะค่ะ แล้วก็ลองให้เด็กเอามาทดลองซ้ำอีกนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยเกิดความสำเร็จให้ได้ ถ้าไม่เกิดความสำเร็จเราก็พูดกระตุ้นและส่งเสริมให้เด็กเกิดกระบวนการแก้ปัญหาอีกเรื่อยๆค่ะ คุณครูประถมวัยมีเทคนิคในการพูดอยู่แล้วนะคะค่ะ ต่อไปอยากให้ทดลองอีกสัก หนึ่ง หนึ่งลำได้ไหมคะ
ค่ะเป็นตัวนี้ได้ไหมคะ เพราะว่าอันนี้ค่อนข้างจะมีขนาดเล็กนะคะ
โอเคค่ะ
เราจะทดลองอีกอันนึงค่ะ
โอเค
อ่า
เรียบร้อย ระนาบเดียวกันเลยนะคะ เป็นระนาบเดียวกันเลยค่ะ
ทีนี้เราจะลองวางไข่ลงไปเลยนะคะ
ค่อยๆวางไหมคะ
เรามาลุ้นกันนะคะว่า
อ่า
แพรจะสามารถ
คณิตศาสตร์ก็คือตำแหน่งใช่ไหมคะ
ขนไข่ได้ไหม
ตำแหน่งในการวางด้วย น่า เห็นไหม เด็กจะเกิดการคำนวณด้วย ใช่ไหมคะ เอ๊ะ มันเริ่มจะหนักนะ เริ่มจะเอียงมาทางนี้แล้วนะ มันจะต้องเกิดการคำนวณว่าถ้างั้นเราต้องใส่ด้านนู้นนะคะ เด็กก็จะลุ้นกันแน่นอนเลยค่ะ แล้วเราลองเอาแม่ไดโนเสาร์ไปด้วยได้ไหมคะ
เรามาลองดู เอ๊ะ แล้วจะวางแม่ไดโนเสาร์ตรงไหนดีคะ
ตรงกลาง
ครูบีขอเขี่ยพื้นที่ก่อน เกลี่ยพื้นที่ก่อนนะคะ
<laughs> ใช่ไหมคะ
เอ๊ะ แม่ไดโนเสาร์ค่อนข้างจะตัวใหญ่ค่ะ คิดว่าแพนี้จะสามารถลอยน้ำได้ไหม เรามาลองดูกัน
อ้าว ชักจะปริ่มปริ่มแล้วค่ะ ลุ้นตื่นเต้นเลยนะคะ <laughs> เป็นไงคะครูบี
ดูแล้วน้ำหนักของแม่ไดโนเสาร์จะหนักไปค่ะ
อุ้ย
เพราะฉะนั้นเราจะวางแค่ไข่นะคะ เพราะว่าปัญหาของเราคือเราจะขนไข่ไปได้อย่างไร
เอา กับแม่ไดโนเสาร์ด้วยถ้าอยากถ้าเราอยากเอาแม่ไดโนเสาร์ไปกับไข่ด้วยล่ะคะ
นะคะ
จะทำยังไงดี
เราจะต้องนำแพของเราไปปรับปรุงแก้ไขเพิ่มขึ้นค่ะ
ถ้าเราไม่ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มขึ้นล่ะคะ เราจะแก้ยังไงดี
ครูอ้อคิดว่าเราจะวาง
เราจะขนไข่ไปทีละน้อยๆ
ได้อย่างไรบ้างคะ
ดีไหมคะ ลองดูค่ะ
ไม่ได้นะนี่มันหลุด
อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะเอาไข่ออกก่อนนะคะ เราลองดูนะ น้ำหนักอาจจะเยอะมากเกินไปนะคะ ใช่ไหม เห็นไหม เด็กๆก็ต้องลองดูด้วยนะคะ คราวนี้เราขนไข่ให้ไปน้อยๆค่ะ และจะลองเอาคุณแม่ไดโนเสาร์ไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราขึ้นมาเราให้มันติดตั้งไฟก่อน
ว้าย
ตอนนี้น้ำมันเริ่มปริ่มๆแล้ว
ลองดูนะคะ ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าแม่ไดโนเสาร์มีน้ำหนักมากค่ะ
ว้า ไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องไปคิดค่ะ คิดอีกทีนะคะว่าเราจะแก้ยังไงนะคะ เราลองมาดูแพลำสุดท้ายค่ะ นี่ นี่ก็มาจากเศษวัสดุเหมือนกันนะคะ
อืม
ที่เหลือใช้ที่เด็กๆนำมาด้วยนะคะ
อันนี้
เอาล่ะ นี่ก็เป็นไอเดีย โอ้โห
อันนี้ค่อนข้างจะใหญ่นะคะ
เห็นไหมคะ คนนี้น่าจะมีประสบการณ์นะคะ ในการนั่งเรือมาก่อน ดูทุ่นแพสิคะ เห็นไหมคะ เขาใช้ทุ่นด้วย เห็นไหม อ่า กลุ่มนี้มีทักษะการคิดนะคะ
ขอใส่ไข่ไปทั้งหมดเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้เหรอคะ
อ่า ตอนนี้ลองกันค่ะไม่ได้แน่นอน
มาเก็บไข่ไดโนเสาร์ใส่ให้หมดเลย
เอาได้ไหม
อ่ะเกลี่ยเกลี่ยใช่ไหมใช่ใช่คณิตศาสตร์เกลี่ยตำแหน่งนะคะ
จะต้องวางตำแหน่งของมันด้วย ต้องใช้พื้นที่ให้มันสมดุลกันค่ะ
แม่ไดโนเสาร์ล่ะคะ ไปได้ด้วยได้ไหม เออ <laughs>
เมื่อกี้เราลอยแล้วเป็นยังไงคะครูอ้อ
มันพาทั้งแม่ไดโนเสาร์และไข่ไดโนเสาร์ไปไม่ได้ค่ะ แพล้มค่ะ ล่มเลย
หลังจากนั้นเราได้นำไปปรับปรุงแก้ไขใหม่นะคะ โดยการเพิ่มฐานของแพเพิ่มมากยิ่งขึ้น ทีนี้เรามาดูกันค่ะ
เห็นไหมคะ ฐานของแพเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รอบด้านเลย เราลองมาดูกันนะคะว่าครั้งนี้นะคะ เราจะพาแม่ไดโนเสาร์และไข่ไดโนเสาร์ไปถึงฝั่งได้ไหม
อ่า ขอให้แม่ไดโนเสาร์เข้าก่อนเลยได้ไหมคะ แม่ตัวโต
ได้ค่ะ ตัวโตๆต้องวางไว้ที่ตำแหน่งตรงกลางเนี่ย
หลังจากนั้นเราจะนำไข่ไดโนเสาร์ใส่เข้าไปเลยค่ะ
ช่วยกันวางนะคะ โอเคค่ะ
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันค่ะ
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ
ว่า รอบนี้ หลังจากที่เราปรับปรุงแก้ไขผลงานแล้วจะเป็นอย่างไร
เย้
ตอนนี้แพของเราสามารถขนได้ทั้งแม่ไดโนเสาร์แล้วก็ไข่ไดโนเสาร์ไปได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เก่งมากเลย ใช่แล้วค่ะ กิจกรรมนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ กิจกรรมนะคะ ถ้าเผื่อเด็กทำแล้วนะคะ ไม่ประสบความสำเร็จคุณครูอย่าเพิ่งท้อแล้วก็อย่าเพิ่งให้เด็กนะคะ หยุดการทำนะคะ ต้องให้เด็กกลับไปปรับปรุงพัฒนาผลงานชิ้นงานของตัวเองก่อน แล้วก็นำมาทดลองใหม่นะคะ ถ้าถ้าเผื่อเด็กทำได้ประสบความสำเร็จเนี่ย เด็กจะเกิดความภาคภูมิใจค่ะ และกิจกรรมนั้นก็จะมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้ใช้ความรู้ในการบูรณาการ STEM and STEAM นะคะ ตอนนี้แพขนไข่ไดโนเสาร์ของเราก็ประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างกิจกรรม STEAM และก็ STEM นะคะ ที่เด็กๆนะคะสามารถแล้วก็นำไปเรียนรู้ได้นะคะ รวมถึงคุณครูด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ กิจกรรมในการเรียนหน่วยฤดูฝนนะคะ เด็กเดินทางนะคะ ไปเรียนคอมพิวเตอร์แล้วเกิดเดินทางไปโดยที่ไม่มีเครื่องกันฝนเลย เด็กๆก็เลยแก้ปัญหานะคะ จะทำเสื้อกันฝนค่ะ และอีกอันหนึ่งก็คือเป็นการทำสมุนไพรไล่ยุงนะคะ ยุงเข้ามาในห้องค่ะ กัดตัวเด็ก เด็กๆก็บอกว่าเราต้องหาที่ไล่ยุงนะคะ ดังนั้นเด็กๆก็เลยเกิดการคิดนะคะ ในการสร้างสมุนไพรไล่ยุงนั่นเองค่ะ
ค่ะ สำหรับกิจกรรมที่เราทำในวันนี้นะคะ เป็นแค่แนวทางในการจัดการเรียนรู้ ซึ่งคุณครูสามารถนำแนวทางนี้ไปปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน STEM and STEAM สำหรับเด็กปฐมวัยต่อไปค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ครูอ้อแล้วก็ขอบครูบีนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ